ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับ วันที่สามสิบเอ่อ สามสิบเอ็ดตุลา วันนี้วันที่หนึ่งแล้ว เขาว่ากันว่านะครับ มันจะมีห้องหมายเลขหนึ่งสร้างมานานนะครับ ตึกแล้วไม่มีใครอยู่ ทุกคืนเที่ยงคืนมันจะมักจะได้ยินเสียงประจำนะครับ เราจะไปดูกัน หอนหมาหอนหนักมากเถอะเอ้ย นี่ ไฟไม่ค่อยเปิดปิดตลอดเลย หนึ่งศูนย์สี่ ห้องอาถรรพ์ มีพระด้วยนะหมาหอนเท่าไหร่ก็ไม่กลัว แต่เราไม่มีไฟฉายขอจุดเทียนเข้าไปแล้วกัน อุ้ยมีแสง แสงด้วยปะ ไฟฉายไม่มี เดี๋ยวไปตามแสงเทียนแล้วกัน
พี่ใหญ่ได้กินอะไรแปลกๆไหม
ตัวเองนั่นกระจก
อาจจะเป็นกลิ่นของผู้ที่วายชนนะ
เจ้าของเขาตายไปกี่ปีแล้วอะ <laughs> กลัวอยู่นะเนี่ย
พี่ใหญ่ระวัง
แต่เป็นของใหม่
ฝุ่นฝุ่นพี่ใหญ่
ของใหม่หมดเลย
พี่ใหญ่
เราจะนำเราจะไปตามแสงเทียน มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ เนี่ยมันเป็นของเขาทั้งหมดเลย กลางคืนมันชอบมีเสียงกุกกักกุกกัก
อาจจะเป็นเสียงของผู้วายชน
เขาน่าจะ
อาจจะตายอย่างทรมานเจ้าของห้อง
มีหมาป่าด้วย เฮ้ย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 